สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้านะครับ ไอเดียนะครับ ขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยกลับมาอีกแล้วนะครับผมจัดทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon และหลักสูตรเราเน้นเครื่องมือ ช่วยให้กับเพื่อนๆที่เรียนกับ oatonline นะครับ เจอสินค้าขายดีตอนนี้ ไปรษณีย์ไทยกลับมาส่งของได้แล้วนะครับ เพื่อนๆไปรษณีย์ไทยก็ลุยได้แล้วนะครับ ขายของนิดนึงนะฮะ ตรงนี้นะครับเรามีกลุ่ม Open Chat นะครับ รับลิงก์อัปเดตข่าวสาร ของ YouTube โอ๊ตออนไลน์ข่าว eBay Amazon นะครับ เชิญชวนเพื่อนๆเข้านะครับ มีตั้ง 5,000 คนนะฮะ เข้าได้เต็มเลย เมื่อก่อน500 แต่เดี๋ยวนี้ได้ 5,000 ก็เลยชวนเข้ากลุ่ม 5,000 นะครับ ดูแลง่ายดี แล้วก็สแกน QR code ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อ oatonline.com คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาขอนะฮะใน Line Official ครับว่าขอเข้ากลุ่มหน่อยค่ะกลุ่มติดตามข่าวสารของโอ๊ตออนไลน์นะครับ พออัดคลิปนี้ทักมาเลยนะฮะเดี๋ยวให้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้รหัส อ่ะมาเร็วมากนี่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะเนี่ย อ๋อรหัส AdWords โอเค อ่ะเข้าเรื่องก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวตอบเดี๋ยวใจเย็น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  อ่ะ คลิปแรกนะครับผมไอ้ไม่ใช่คลิปแรกภาพแรกนะครับ สินค้าตัวนี้ครับเป็นเหมือนเอาเป็นเอาแงะใบให้เป็นกำไลหนัง แล้วก็ขายมาแล้ว5โซกรุบกริบกรุบกริบแต่ราคา 1,200 ไม่กรุบกริบแล้ว38 ดอลลาร์น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ จัดมาเลยขอเฉลยมาได้เลยนะฮะที่โค้ด U 2007 2020 W1 จัดมาจัดไป คลิปนี้นะฮะจัดทำโดย oatonline.com นะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากเรียน ebay กับเรานะฮะนะลอสคอร์สจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆสนใจแชร์เครื่องมือด้วยตอนนี้นะฮะมีโปรโมชั่นแถมให้อีก 2 ปีด้วยนะครับ รวมเบ็ดเสร็จเป็น 3 ปี ติดต่อโอ๊ตออนไลน์ได้ที่ไหนครับ ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะฮะคลิกที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับ Line Official Account นะครับ หรือพิมพ์เองก็ได้ไปที่ Line ของคุณนะครับ พิมพ์แอดข้างหน้านะครับ ไปที่บวกก่อนนะกดบวกแล้วอย่าลืมแอดข้างหน้า อย่าลืมแอดข้างหน้านะฮะ บางคนลืมจริงๆ @oatonline นะครับ @oatonline เบอร์โทรครับ 0815511616 ครับ โอ๊ตออนไลน์ทำคลิปนะฮะแชร์สินค้าไอเดีย โอ๊ตออนไลน์ talk นะครับไลฟ์บ้างเทปบ้างนะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายก็จะเป็นตามติดชีวิตคนทำ Amazon นะครับ มีรายการอยู่ 3 รายการอยู่ในช่วงปี 2020 นี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบใจยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เรามีความปลาบปลื้มใจทุกวันนะที่เปิดเข้ามานะครับ แล้วก็เข้ามาดูเนี่ยในสตูดิโอของ YouTube เนี่ยครับเบื้องหลังเนี่ยหลังบ้านนะครับ เราจะดูได้ด้วยว่า มีวัน2วันนี้มีคนเข้ามาดูกี่คนแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับ อย่างล่าสุดนะครับคลิปของวันนี้เช้าวันนี้เปิดเข้ามาในข้อมูลวิเคราะห์นะครับ เมื่อวานนะฮะเมื่อวานมีคนดูเรามีคน add subscribe เราเนี่ย1260ล่วงไป259ด้วย แล้ววันนี้ตื่นขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 3 ท่าน โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ๆ และเพื่อนเก่าๆด้วยนะฮะ เราก็ไม่ได้ลืมนะฮะมาแค่ขอบคุณคนใหม่ๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามคลิปของ YouTube โอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เรามีโซเชียลอื่นด้วย เรามี Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี Instagram TV โอ๊ตออนไลน์นะครับ ยังไงก็ฝาก Follow ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้ามาแล้วมีคนติดตามเพิ่มขึ้น เรา happy มาก ๆ เลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ไม่ต้องเรียนก็ได้นะ แต่ถ้าคนไหนสนใจอยากก้าวกระโดดนะครับ แบบมีเครื่องมือช่วยทั้งสินค้าแล้วก็ keyword เนี่ยเราก็ยินดีนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ